สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเชียร์ Little Girl นะคะ ก็วันนี้เป็นเอ่อเชียร์เพิ่งมาจากโรงเรียนนะคะเพิ่งเล่นกีฬาสีเสร็จนะคะ ก็วันนี้เชียร์จะพาทุกคนมากินส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่คือส้มตำคือตำป่าไม่ใส่ปลาร้านะคะ คือไม่ชอบกินปลาร้าค่ะ คนในครอบครัวไม่ชอบกินนะคะ แล้วก็นี่คือก๋วยเตี๋ยวค่ะ วุ้นเส้นนะคะ แล้ววันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะคะ มาให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชิวนะคะ อยู่มสอง
ค่ะ นี่คือเป็นน้องของเชียร์นะคะ เชียร์เป็นพี่คนแรกนะคะ แล้วก็น้องคนที่สามคือไม่ได้เข้ากล้องนะคะ ก็เล่นอยู่นะคะ ก็วันนี้เชียร์จะพาทุกคนมากินนะคะ มาแซบกันนะคะ ก็เชียร์จะพูดเรื่องเอ่อช่องนะคะ ช่องเก่าเชียร์ชื่อเอ่อคนรวมคลิปนะคะ แต่ว่าเชียร์ตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเชียร์ Little Girl เพราะว่า เออเชียร์จะทำทุกอย่างทำผลงานทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านติดถนนนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเอ่อสิ่งไหนทำไม่ดีนะคะ ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยค่ะ ก็นี่ก็เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ว่ามันแซ่บไหม แต่ตอนนี้คือยังไม่ปรุงนะคะ อร่อยค่ะ นี่มันมีเกี๊ยวด้วยแล้วก็ส้มตำนะคะ เอ่อเชียร์ก็จะได้จบคลิปไปแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เอ่อจะมาพูดเกี่ยวกับตัวเองให้ฟังก่อนนะคะ ยังไม่ทำเป็นต่อเนื่องนะคะ ก็แต่ยังไงก็จะทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมเรื่อยๆนะคะ เชียร์ขอตัวไปกินเอ่อส้มตำก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง เชียร์ Little Girl ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย